Money Channel.
Read Around สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับความงามของป่าที่หลาย ๆ คนหลงเสน่ห์นะคะ เพราะว่าป่านั้นมีทั้งความยิ่งใหญ่ความสวยงาม ความสดชื่นรื่นรม แต่ป่าในความหมายของแต่ละคนก็คงไม่เหมือนกันนะคะ เมื่อพูดถึงป่าน้องหนิงนึกถึงอะไรคะ
นึกถึงดอกไม้ป่าที่มีกลิ่นหอมละมุนค่ะ นึกถึงเสียงน้ำไหล แต่ก็มีแอบกลัวกับบางสิ่งที่เรามองไม่เห็น ที่อยู่ตามพงหญ้าบนต้นไม้และก็พงไม้ค่ะ
หลายๆคนนะคะก็คงจะคิดแบบน้องหนูหนิงค่ะ
ค่ะ
แต่อาจารย์วัธนาบุญยังพรานไพรในวงวรรณกรรมนะคะเขาได้พูดถึงป่าเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ในสารคดีที่ชื่อจากป่าโปร่งถึงดงดิบ วัธนาบุญยังเขียนไว้ว่า บ่อยครั้งที่เหงา ข้าพเจ้านึกถึงป่า นึกถึงยอดไม้สูงทะมึน มีเรือนยอดบดบังร่มเงาแสงอาทิตย์ นึกถึงทุ่งหญ้าระบาดเขียวชอุ่มในต้นฤดูฝน และแห้งผากกรอบเกรียมยามแล้ง นึกถึงเสียงนกร้องอย่างอิสระเสรีในป่าใหญ่ นึกถึงลำธารที่มีน้ำใสไหลเย็นกระทบแก่งหินแว่วมาให้ได้ยิน ข้าพเจ้าคิดถึงป่าในฐานะที่เป็นเหมือนบ้านเกิด เหมือนเพื่อนสนิท เป็นที่ซึ่งจะให้ความอบอุ่นและกำลังใจ เพื่อเพิ่มเติมความแข็งแกร่งให้กับชีวิต เพื่อจะได้กลับมาต่อสู้กับความวุ่นวายของสังคมเมืองต่อไป
ป่ามันมีกลิ่นนะฮะ ตามช่วงบางฤดูบางเวลาของมันเนี่ย มันจะมีกลิ่นแล้วก็เวลาเช่นกลางคืนกลางดึกเนี่ย มันจะมีกลิ่นดอกไม้ใบไม้บางชนิดอะไรเงี้ยมันรวยรินมา ดึกๆดอกดินมันขึ้นมาจากดินเนี่ย ดอกดินคือพืชตระกูลขิงข่าเนี่ย มีกลิ่นหอม แล้วก็ถ้าป่ายังสมบูรณ์เนี่ยกล้วยไม้ ป่าโดยมากเขตนี้กล้วยไม้ที่มากก็นอกจากช้างกระ แล้วก็คือ พวกเขาเรียกกุหลาบม่วงหรือบางคนเรียกกระเป๋าปิดกระเป๋าเปิด เมื่อก่อนนี้มีเยอะครับในป่านี้ดอกออกสีม่วงสีขาวปนผสมม่วงขาวสวยกลิ่นหอมมากหอมโรแมนติก ครับกลิ่นหอมเหมือนน้ำหอม บางชายหนุ่มบอกหอมเหมือนกลิ่นผมของหญิงสาวอะไรแบบนั้นนะ ผมก็ชอบฮะกุหลาบม่วงหรือกระเป๋าปิดกระเป๋าเปิด
เพราะความรักป่านี้เองที่ทำให้งานเขียนของอาจารย์วัฒนาเกือบจะทุกเล่มถึงได้สอดแทรกจิตสำนึกให้คนรุ่นหลังได้รักป่าไม่ทำร้ายสัตว์ป่าและท่องเที่ยวอย่างมีมารยาทค่ะ
พอน้องนงหนิงพูดขึ้นมาแบบนี้นะคะพี่ก็เลยอยากจะอ่านบางบทในหนังสือเล่มนี้ค่ะใบไม้ร่วงในป่าใหญ่ให้เห็นเป็นตัวอย่างสักนิดหนึ่งนะคะเขาเขียนเอาไว้ว่าชีวิตในวัยเยาว์นั้นบริสุทธิ์น่ารักไม่ว่าคนหรือสัตว์ควรจะปล่อยให้ความบริสุทธิ์ไร้เดียงสานั้นได้มีโอกาสอยู่ประดับโลกและป่าดงให้มากที่สุด
ค่ะ ค่ะ
คนอย่างลุงหนูไม่เคยเข้าโรงเรียนที่ไหนแต่รู้ด้วยสามัญสำนึกว่าการทำลายสัตว์แม่ลูกอ่อนนั้นเป็นการทำลายวิญญาณแห่งป่าดงให้สิ้นไป
ป่าตะวันออกทางฉะเชิงเทรานั่นมาก่อนนี้มันเป็นป่าที่ไม่มีภูเขาสูงเพราะนั้นมันก็ง่ายที่จะเอารถจิ๊บรถอะไรบุกเข้าไปข้อเสียคือป่ามันก็พังเร็วมันก็หมดไปในปัจจุบันนี้ ยุคหลังๆประมาณพ.ศ. 2520 มาเนี่ย ผมเคยเจอบางคืนแถวแปดริ้วนะรถล่าสัตว์10 กว่าคัน12 คัน เกลื่อนไปหมดใช้วอติดต่อกันตรงนั้นมีรอยเก้งตรงนี้มีรอยกระทิงอะไรแต่อะไรเงี้ย พวก ผู้ดีมีสตางค์เข้าไปเที่ยวกันมีอุปกรณ์ครบครัน มันก็หมดครับไม่เหลือ แต่ที่จริงแล้วการล่าไม่ได้ทำให้หมดอย่างเดียวป่าหมดเนี่ยสัตว์มันถึงจะหมด ถ้าป่ายังทึบอยู่สัตว์มันก็มีที่หลบซ่อนใช่ไหม
นับวันพื้นที่ป่าจะน้อยลงทุกทีไม่รู้ว่ารุ่นลูกรุ่นหลานถ้าได้อ่านงานของคุณวัฒนาบุญยังจะจินตนาการออกหรือเปล่าว่าป่าเมืองไทยจะเป็นอย่างไรค่ะ
เรื่องนี้เราก็คงต้องช่วยกันพูดช่วยกันกระตุ้นนะคะให้คนไทยได้ตื่นก่อนที่ป่าจะหมดไปค่ะเหมือนกับที่อาจารย์วัฒนาได้ทำมาตลอดนะคะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้าเราจะมาอ่านงานแล้วก็อ่านชีวิตของอาจารย์วัฒนาบุญยังกันต่อค่ะ
ค่ะ
Read Around.